คุยเรื่องรถยนต์จะให้สนุกต้องคุยกับคนขายรถตัวจริงครับเพราะว่าจะได้ทั้งข้อมูลเชิงลึกนะฮะแล้วก็เบื้องหน้าเบื้องหลังของวงการขายรถยนต์นะครับวันนี้ผมอยู่กับพี่โม่นะฮะเจ้าของ
ครับสวัสดีครับ
GWM ลาดกระบังนะครับคุณสลาชัยพิสุทธิ์วัชรกุลกรรมการผู้จัดการ
ครับ
GWM สุวรรณภูมิลาดกระบัง
ใช่ครับ
นะครับก็คือ
ครับ
ดูแลลูกค้า GWM ในโซนนี้หมดเลย
ใช่ครับผมใช่ครับ
นะครับ ของ GWM เนี่ยเขาเรียก partner เนาะ
ครับใช่ครับ
ความหมายของ partner มันต่างจาก dealer ยังไงพี่โม
ต่างครับความหมายของ partner เนี่ยถ้าเป็นระบบ dealer นะฮะทุกอย่างเนี่ยก็คือมาจากทางบริษัทเนาะ ระบบการขายไม่เหมือนกันครับ
เราก็ต้องทำงานเหมือนเชิงรับบริษัทแม่
ใช่ใช่
มีสินค้าทำการตลาดอะไรในรูปแบบเก่าๆ
ใช่ใช่ ใช่แต่พอเป็น
แต่ของ
partner ปุ๊บเนี่ยมันเป็นการทำงานร่วมกัน เรามีการแชร์ไอเดียร่วมกันเรามีการ มี voice ของเราเข้าไป แล้วก็ทาง GWM ก็รับฟัง voice ของเราแล้วก็เอามาปรับปรุงพัฒนาตลอดเวลา
เป็นแบรนด์แรกนะที่ทำแบบนี้กับ
ครับ
ผู้แทนจำหน่าย
ครับ
ในเมืองไทยนะครับก็จริงๆพี่โม่เนี่ยขายทั้งรถแบบเดิมนะคือเป็น
ครับ
dealer แบรนด์อื่นด้วย
ครับ
แล้วก็มาขาย
ใช่
GWM ด้วยนะครับก็คือแบรนด์เดิมก็มีทั้งแบรนด์ญี่ปุ่นแบรนด์
ครับ
mass ทั่วไป
อ่าใช่ครับเป็น
แตกต่างไหม การทำงาน
การทำงานเหรอฮะการทำงานผมว่าต่างต่างต่างพอสมควรหนึ่งเรื่องระบบการขายต่างแน่ๆ ระบบการขายต่างแน่นอนอย่าง GWM เนี่ยเป็น one price policy อย่างที่ทราบเป็นราคาเดียวกันหมด
กดดูที่หน้าเว็บหน้าแอปเขาขายราคาเท่าไหร่ไม่ต้องไปล่อนใบจองไปตาม dealer ต่างๆนะฮะเขาขายราคาเดียว
ใช่ใช่ใช่ ใช่เรื่องความหลากหลายของ Products นะครับเรื่องของการตลาดการทำกิจกรรมมีหลายๆส่วนครับ
ขาย GWM มากี่ปีแล้วครับ
จริงๆเราเพิ่งเข้ามาได้ปีที่สองครับ
เพิ่งขาย2 ปี
ใช่ใช่ใช่
แต่ได้ยินชื่อ GWM ลาดกระบังค่อนข้างที่จะเป็นเหมือนแบบดาวรุ่งเหมือนกันไงทำไม ไปทำอะไรมา
ก็ต้องขอบคุณขอบคุณมากๆครับลูกค้าทุกคนเลยคือจริงๆแล้วอ่ะ จริงๆแล้วด้วยความที่ GWM เนี่ยโครงสร้างของการขายอย่างที่แจ้งไปอ่ะพอเป็น
ครับ
one price policy อ่ะ เรามาโฟกัสกันที่คุณภาพของการขายดีกว่าราคาเนี่ยทุกคนทราบอยู่แล้วลูกค้าซื้อที่ไหนก็ได้ลูกค้าทำการจองผ่านแอปพลิเคชันลูกค้าสามารถที่จะเลือกได้เลยว่าฉันจะออกรถที่นี่ฉันสะดวกออกรถที่นี่ตรงไหนก็ได้ครับแต่สิ่งที่ณวันนี้เราเน้นมากๆก็คือเรื่องของพนักงานขายของเราที่เรียกว่า I am คือ Ambassador Intelligence นะ Intelligent Ambassador อันนี้มันคือการที่เอาไป training ว่าเราจะเข้าถึงใจลูกค้าได้อย่างไร เราจะตอบ pain point ในการใช้รถของลูกค้าแบบไหน มันเป็นลักษณะนี้ฮะ
คือ Great Wall เนี่ยผมยังติดเรียก Great Wall นะต่อไปเขาจะเรียก
ครับ
GWM เนาะ
GWM ใช่
เขาก็ให้ความรู้ knowledge อะไรต่างๆเนี่ยแบบที่พี่โมเล่าเนี่ยให้กับทุก dealer นะแต่ในความเป็นจริงเนี่ย
ใช่ครับใช่
มันก็มี dealer ที่ เปิดใหม่อย่าง
ครับ
ของคุณโมเนี่ยเปิด2ปีก็ขายจนมีชื่อเสียงนะครับ
ครับ
คนที่ปิดไป
ครับ
จนมันมีข่าวแบบว่าเฮ้ยอยู่ไม่อยู่มันยังไงธุรกิจเหมือนเราก็เคยขายแบรนด์อื่นมาก่อนตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
พูดยังไงครับว่า มันเป็นเรื่องของอะไรมันไม่ใช่เรื่องความเชื่อมั่นอย่างเดียวนะโชว์รูมที่ต่างๆเขาจะเปลี่ยนจะไปขายแบรนด์อื่นอะไรต่างๆแต่มันอยู่ที่ ใครเราต้องเรียนรู้ไปกับเขานะเป็น partner แล้วทำให้
ผมมองว่ามันเป็นความ เหมือนกับเราซื้อใจซึ่งกันและกันมากกว่า วันนี้พอเราก้าวมาเป็น partner กับเขาเราเห็นแผนธุรกิจเขาเราเห็นนโยบายเขานะครับ เรามองแล้วเราวิเคราะห์ถึงอนาคตแล้วเราคิดว่ามัน sustainable มันยั่งยืน
ครับ
ส่วน partner อื่นเราไม่ mention แล้วก็อาจจะถึงรอบในการที่เขาคิดว่าสัญ
ไม่ก้าวล่วงเพราะเราเองก็เคยขายแบรนด์อื่นแล้วก็มีการปรับเปลี่ยน
ไม่เล่า ใช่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 มันแล้วแต่จังหวะของธุรกิจการเปลี่ยนแบรนด์เนี่ยผมว่าเป็นเรื่องปกติละเดี๋ยวนี้ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเปลี่ยนเป็นอันนี้อันนี้เปลี่ยนสวิชเป็นอันนั้นจริงๆแล้วณปัจจุบันเนี่ยมีแม้กระทั่งผู้เล่นหน้าใหม่ ที่ไม่เคยอยู่ในธุรกิจรถยนต์แต่ถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยความมั่นใจกับ GWM ของทางลาดกระบังเรานะครับผมเรียกลาดกระบังแล้วกัน
ครับ
ของทางลาดกระบังเราเนี่ยอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ฮะเรามีการคุยเรื่องแผนธุรกิจของเขาในอนาคต เรามีการมองเห็นเรื่องการลงทุน เรามีการเล็งเห็นว่า Product ที่จะเข้ามาตอบโจทย์ให้กับคนไทยแล้วกันฮะ ผมมองว่า มันไปได้
ก็อันนี้พูดแบบ อะไรที่พูดได้พูดไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นแผนธุรกิจที่เขารู้อนาคตนะแต่ผมพอจับใจความแล้วก็มาบวกกับเขาเรียกหินที่เราได้รู้มาตัวอย่างผมเพิ่งไป
โอเค ครับ
test ได้ Haval
อ่าโอเค
HEV ตัวใหม่ นะหน้าท้ายเปลี่ยนภายในไม่พอเปลี่ยนซอฟต์แวร์
ครับ ครับ
นะระบบหน้าจอที่ทำกับหัวเว่ยคืออะไรต่างๆมันทันสมัยมันลื่นน่าใช้ไปหมดนะครับปรับปรุงช่วงล่างในรุ่น
อ่าใช่ใช่
H6 อะไรอย่างนี้แล้วก็แท้ง300ดีเซลนะอย่างเงี้ย
อ่าใช่
ที่กำลังจะบอกว่าแผนการปรับเปลี่ยนคือรถเนี่ยสวยหลายคนบอกว่าถ้าแท้ง300ใส่ดีเซลตั้งแต่แรกขายกระจายไปแล้วก็เดี๋ยวรอดูกันนี่คือสิ่งที่เขาปรับ
อ่า ใช่ครับใช่
ก็คนออสเตรเลียเนี่ยเขาชอบใช้ SUV เครื่องเบนซิน
ครับ
หรือทาง Middle East
เขาก็อาจจะต้องใช้เบนซินน้ำมันถูกใช่
ตะวันออกกลางก็ใช้เบนซินน้ำมันเขาถูก แล้วมันแรงนะครับแต่บ้านเราเนี่ยมันต่างกันเยอะ
อ่า
อย่างนี้นะครับอันนี้คือ ขยายความแบบที่คุณโม่พูดไม่ได้ <laughs> แต่ผมพูดได้
ใช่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 
นะว่า เนี่ย detail มันเป็นแบบนี้แล้วก็จะมี รถโมเดลอื่นๆของเขาก็ทยอยปรับทยอยนำเสนออีก
มาอีกครับมาอีกมาอีกมาอีกจริงๆอย่างที่บอกไปเมื่อกี้เลยครับพอเราเห็นว่าปีนี้จะเกิดอะไรขึ้น
ครับ อืม
และในอนาคตด้วยนะไม่ใช่เฉพาะปีนี้เราก็เลยยิ่งมั่นใจว่าเออเฮ้ยอันนี้แหละมันไปได้
อืม อืม อืม
อันเนี้ยสำคัญ
แล้วก็ยอดขายที่ผ่านมาที่เรา ขายมา2 ปี
ครับ
ก็น่าจะพอบอกอะไรได้ว่า
ก็จริงๆแล้วอย่างตอนแรกที่เราเข้ามา อย่างที่บอกอะฮะจังหวะที่เราเข้ามามันก็อาจจะเป็นช่วงที่ไม่สวยมากในเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นนะครับ มันก็ drop ลงแต่เราก็พยายาม maintain แล้วก็พยายามสู้ พยายามประคองแล้วก็ keep position ของเราให้มันอยู่ใน range ที่โอเคในเลเวลที่เป็น top ให้ได้ วันนี้เราทำงานกันบนข้อมูล
ครับ
เราทำงานกันบน Data ค่อนข้างเยอะ
อืม
ในขณะที่เดียวกันเนี่ยพอเราดูข้อมูลหรือ Data ของ GWM มันมีการลงทุนเยอะ มันมีโรงงานอยู่ที่นี่ มีแม้กระทั่งไปดึงซัพพลายเออร์มาอีก หลายๆอันไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่
อืม
ไม่ว่าจะเป็นตัวถัง ไม่ว่าจะเป็นโรงงานที่เข้ามาทำอยู่ที่นี่ มันก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่น่ามีอะไรมาเอฟเฟกทำให้มันไม่อยู่
อืม
อันนี้ในมุมผมนะ ในมุมส่วนตัว แต่ในมุมของโซเชียลจะเป็นยังไง ก็ทุกคนมีสิทธิ์ ทุกคนมีไอเดียได้
จริงมันก็ต้องใช้เวลาเนาะ
ใช่ครับ ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์เดี๋ยวเราใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ไปเราจะรู้เองว่าเอออันเนี้ยมันยั่งยืนไม่ยั่งยืน
อืม
แต่ถ้าในมุมของ partner ครับ คุยกันตรงๆเลยในมุมของผู้ลงทุนละกัน
ครับ
เราลงทุนไปแล้วเนี่ยเรามองถึงระยะยาวอยู่แล้ว เราไม่ได้มอง
อืม
short term เวลาการ renovate โชว์รูมหรือการสร้างโชว์รูมในแต่ละครั้งเนี่ยเราใช้ cost ค่อนข้างสูง เพราะทุกอย่างเป็นมาตรฐาน
อืม ตอนข่าวมาแรกๆนี่ย้อนไปก็ระดับเป็นปีเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
มีไหมฮะว่าเห็นเทรนด์ยอดขายหรือการชะลอตัดสินใจซื้อหรือลูกค้าเดินเข้ามาถามเรารับมือตรงนี้ยังไง
ช่วงปีที่ผ่านมาฮะในช่วง first half ของปีอ่ะเราเจออันนี้มาละตัวเลขมันก็ drop ลงมา เราพยายาม keep ลูกค้า เราพยายามคุยกับลูกค้าสื่อสารกันแบบจริงใจ เราใช้ความจริงใจในการคุยกับลูกค้าว่า Product มันดีนะ เราตอบด้วยเรื่องของ Product เราตอบด้วยเรื่องของ Service การ warranty อะไร การเคลมทุกอย่างมัน100%ทำให้ลูกค้าเนี่ยยังเชื่อมั่นยังอยู่กับเราอยู่
เงินลูกค้ารถคันหนึ่งเป็นล้านนะ
ครับ
เราก็พูดให้เหนื่อยแต่ถ้าเขาเห็นข่าวใจเขาก็เสียเหมือนกันนะโอ้กว่าจะผ่านมันนั้นมาได้นะ
<laughs> ใช่ ใช่ใช่ใช่เหนื่อยเหนื่อยปีแล้วเป็นปีที่เหนื่อยครับเป็นปีที่เหนื่อยแต่ว่าภาพทุกอย่างผมว่าตอนนี้มันเริ่มชัดขึ้น
ครับ เนี่ยคุยกับพี่โมเนี่ยต้องบอกเลยว่าได้ความรู้
ครับ
แล้วก็เห็นนะแต่ละคนนะผมพาไปสัมภาษณ์ dealer นะแต่ละคนก็ จะมีวิธีคิดอันนี้มีความสุขุมนุ่มลึกนะฮะ <laughs> เพราะว่าอ่าน คือแบบว่าใช้เวลาแล้วก็มันอยู่ที่ Data ที่โมบอกนะครับบางอย่างเนี่ย
ครับ ครับ
Data เราพร้อมแต่ เวลามันไม่เหมาะสมพูดเพื่อให้เหนื่อยแต่มันก็ผ่านมาได้นะ
ครับใช่
ความยากลำบากนะครับกับโซเชียลนี่ ไม่น่าเชื่อนะครับ
อืม
นะมีอะไรอยากจะบอกลูกค้าที่แบบแน่นอนอะยังไงเขาต้องอยู่ในคลับในโซเชียลเพราะว่า
ครับ
เขาเรียกอะไรมันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเขาการถามการตอบหรือการพูดคุยนะเพราะว่าบางครั้งเองคนที่มาตอบเนี่ยเหมือนรู้เยอะแต่ก็ไม่ได้เป็นเจ้าของรถไม่ได้ซื้อไม่ได้อยู่ในกลุ่มอะไรก็มีแต่มันไม่สามารถพิสูจน์อะไรได้นะ
ครับ
มีอะไรอยากจะบอกลูกค้า GWM บ้างฮะ
ผมว่าจริงๆแล้วลูกค้า GWM ทุกคนเนี่ยลูกค้าน่ารักมากนะผมสัมผัสกับลูกค้าเกือบทุกคนนะเวลาเนี่ยลูกค้ามาซื้อรถส่งมอบรถเกือบทุกคันเกือบทุกเคสที่ส่งมอบเนี่ยผมจะลงไปส่งมอบกับเขาด้วยเราได้มีการพูดคุยกัน
อืม
ผมว่าเรื่องโซเชียลเนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งที่เรา control ไม่ได้หรอกเพราะมันเป็น Public มัน open เราสามารถที่จะทำให้มันดีขึ้นได้โดยเสียงของลูกค้าเรานี่แหละฮะ
อืม
เสียงของลูกค้าเราเนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งที่จะกลับไปบอกว่าเฮ้ยรถมันดีนะรถมันไม่มีปัญหานะวันนี้เวลาผมเห็นผมก็อ่านนะผมดูตลอดเหมือนกันผมเห็นคอนเทนต์หรือโพสต์หลายๆโพสต์ที่ถามว่าข้อดีข้อเสียเป็นยังไง
ครับ
กับ GWM ตอนนี้ผมว่าเทรนด์มันไปในมุมที่ดี
อืม
นะ feedback มันไปในมุมที่ดีผมไม่ค่อยเห็นคอมเมนต์ที่แบบในเชิงลบ ช่วงก่อนหน้านี้อาจจะมี
ครับ
แต่วันนี้กลายเป็นว่าเมื่อรถเนี่ยมันออกไปถูก user ใช้มากขึ้นใช้มากขึ้นมากขึ้นคนที่เป็น user จริงๆนี่แหละฮะจะเป็นกระบอกเสียงให้เราแล้วกลับมาตอบ
อืม
กลับมาคอมเมนต์ในมุมที่เขาใช้จริงๆนะฮะอันนี้จะเป็นตัวที่จะบอกว่าที่พี่มินถามว่าเฮ้ยเรื่องโซเชียลเนี่ยเรามองว่ายังไงทุกอย่างก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึง
ครับ ชอบนะครับที่พี่โมพูดนะครับคือมองบวกเลย
ครับ
ทัศนคติของผู้บริหารต้องเป็นแบบนี้ครับ <laughs> นะแล้วอย่างที่พี่โมพูดช่วงแรกฮะถูกต้องเลยจริงๆลูกค้าเนี่ย น่ารักเพราะว่า GWM เนี่ย มาทีหลัง
ครับ
มีแบรนด์ญี่ปุ่นที่ขายมา 30-40 ปี 50 ปีก็มีเขาต้องเปิดใจนะบางคนก็ซื้อไปแล้วด้วยกลับไปจอดที่บ้านเพื่อนบ้านเดินมาเกาะรั้วดูมาถามแบรนด์อะไร
อืมใช่ใช่ใช่
ทำไมไม่ซื้อค่ายนั้นทำไมไม่ซื้อค่ายนี้
ใช่ใช่
คือจิตใจเขาเปิดกว้างไม่พอแล้วก็รักแบรนด์พอสมควรนะ
ใช่ผม
พื้นฐานนะ
ว่าลูกค้า GWM ตอนเนี้ยจากที่เราสัมผัสมาตั้งแต่ day one ที่เราเริ่มขายมา
ครับ
สิ่งที่เรา ประทับใจมากคือมันมีเรื่องของการกลับมาซื้อซ้ำด้วย
อืม
มีลูกค้าที่ซื้อไปแล้ว1คัน เขาก็ไปบอกต่อญาติพี่น้องเขาว่ารถมันดีนะคุ้มค่านะแล้วก็กลับมาซื้อซ้ำ อันนี้คือทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยแบรนด์ความเชื่อมั่นในแบรนด์มันจะเริ่มเกิดละตอนนี้มันเริ่มเกิดละ
อันนี้ ที่ของลาดกระบังใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้ของที่ลาดกระบังเรามีกลุ่มลูกค้าที่เป็น retention ที่กลับมาซื้อซ้ำหลายเคสหลายเคสพอสมควร
ก็เป็น indicator หนึ่งนะครับไม่ใช่ว่า เราได้เป็น partner เขาแล้ว แล้วจะรอแต่ส่วนกลางทำอะไรต่างๆนะครับคือถ้าตัว partner dealer ดูแลเขาอ่ะ เขาก็ดึงมาซื้อซ้ำแค่นั้นเองนะครับมันก็เลยย้อนกลับไปเรื่องที่พี่โมบอกว่าไม่อยากจะไป
ใช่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 
mention หรือก้าวล่วง dealer อื่นที่เขาเลิกอะไรไป
ครับ
แต่แต่ละคนเนี่ยมันอยู่ที่ว่าทัศนคติของการทำธุรกิจ <laughs> การบริหารเลย
ครับ ครับคือมุมมองผมมองว่าวันนี้คือ
นะ
ผมพยายามจะคุยกับทีมพยายามจะบิวทีมเราประชุมกันเงี้ยเราก็คุยกันตลอดว่าเฮ้ยวันนี้เรากระโดดลงมาละ
ครับ
เราทำละ surround เราจะรอบข้างเราจะมีกระแสมีอะไรก็ตามเราไม่สนใจอ่ะเรามองว่าวันนี้เราโฟกัสแต่สิ่งที่เราทำให้ดีที่สุดผมยังพูดเล่นๆกับทีมเลยเฮ้ยเหมือนม้าแข่งปิดตาแล้ววิ่งตรงอย่างเดียวไม่ต้องไปคิดอะไรละ วันนี้ทำอย่างนี้ให้ได้ก่อนอันนี้เป็นตัวแรกอันนี้เป็นใน mindset ผมนะ ผมคิดอย่างนี้
กลับมาถามลงลึกหน่อยนะฮะในโซนลาดกระบัง
ครับ
ลูกค้าโซนนี้ลูกค้า GWM ในโซนลาดกระบังแตกต่างจากลูกค้าโซนอื่นอย่างไรพวก Consumer Insight อะไรต่างๆเราต้องเข้าถึงเข้าใจระดับไหน
เอาจริงๆเลยนะผมย้อนพี่วินไปนิดนึงก่อนหน้านี้อย่างที่บอกแหละเราก็มีทำแบรนด์อื่นทำอะไรมา
ครับ
Day one ตั้งแต่ Day one ที่เรา มาทำโชว์รูมที่นี่ ผมก็สังเกตรถที่วิ่งอยู่หน้าโชว์รูมที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ย ไม่มีรถ GWM
อืม
มีนานๆผ่านไปทีนึงนานๆผ่านไปทีนึงมันก็เป็นความแบบ ความตั้งใจของผมอะว่า เฮ้ยวันหนึ่งอะเราจะทำให้รถ GWM เนี่ยวิ่งอยู่ในโซนเนี้ยให้มากขึ้นมากขึ้น แต่วันนี้จากตัวเลขที่เราเริ่มเก็บลูกค้าขายไปเรื่อยขายไปเรื่อยๆวันนี้เดี๋ยวผ่านไปเนี่ยเดี๋ยวพี่มินเห็นมันก็จะมี Good Cat
ครับ อืม
H6 ผ่านไปซึ่งโอเคอาจจะไม่ใช่รถที่เป็นลูกค้าเราซื้อกับเราแต่วันนี้เราก็รู้สึกภูมิใจว่าวันนี้เราเห็นรถมันวิ่งมากขึ้น ถามว่ากลุ่มลูกค้าในโซนนี้ลาดกระบังเป็นยังไงวันนี้ potential มันค่อนข้างดีครับเพราะว่าหนึ่งเราใกล้สนามบิน เรา location เราใกล้สนามบินสองก็คือว่า ตรงนี้คอนโดค่อนข้างเยอะ
คอนโดนิคมหมู่บ้าน
คอนโดนิคมหมู่บ้านขึ้นมาเต็มเลย
อืม
ตอนนี้มันกลายเป็นว่า community ก็มา โรงแรมก็มา คนที่ทำงานอยู่ตรงนี้เดินทางกลับเข้าไปในเมืองก็สะดวก ดังนั้นกลุ่มลูกค้าตอนนี้มันผมมองว่าลาดกระบังกลุ่มลูกค้ามันเริ่มโตขึ้นโตขึ้นนะฮะมันมีโอกาสมากขึ้นมากขึ้นครับ
อืม ดูเป็นคนมีกำลังซื้อเนาะเพราะว่าดูแล้วหมู่บ้านอะไรกับคอนโดขึ้นโซนนี้เต็มเลย
ใช่ใช่ใช่ คือถ้าเทียบกันกับเมื่อประมาณสัก
โอ้
ถ้าเทียบกันกับเมื่อสักประมาณ เกือบ10 ปีที่แล้วมั้งครับ
ครับ
ที่ตรงนี้จะมีแต่โรงงานเป็นนิคม
อืม
ดังนั้นการใช้รถของคนแถวนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งแต่ตอนนี้
กระบะอะไรอย่างนี้เนาะ
กระบะอันนี้เยอะแต่ตอนนี้จะเริ่มเปลี่ยนเป็น
ตัว
SUV Passenger Car
ครับ
จะเริ่มเป็นอย่างนั้นมากขึ้น
โอ้ใครอยู่โซนลาดกระบังนี่โซนคนรวยนะเนี่ย รวยขึ้นเรื่อยๆเลยครับ
<laughs>
พอพี่โม่บอกผมสังเกตดู
สังเกตนะฮะ
นะฮะถนนหนทางอะไรต่างๆก็ดี
ถนนดีขึ้นขยายถนนมากขึ้นอะไรเงี้ยฮะมาสะดวกครับ
นะครับ ของเราก็ขายรถด้วยผมเห็นมีร้านยางด้วย
อันเนี้ยก็คืออย่างที่บอกครับ Great Wall Motor เนี่ยเราเป็น partner กันเนาะเรามีการ
ครับ
discuss กันเรามีการคุยกันตั้งแต่แรกตอนที่เรามาเปิดว่าอันเนี้ยมันมีธุรกิจตรงนี้อยู่ด้วยนะเขาก็ไม่ได้ติดขัดอะไรที่จะให้เราแบบมีตรงนี้อยู่ซึ่งผมมองว่ามันส่งเสริมกันด้วยว่าในอนาคตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่ออกรถที่นี่แล้วเขาอยากจะมีการแต่งมีการอยากจะเปลี่ยนอุปกรณ์หรืออะไรก็ตามเนี่ยเพื่อเพิ่มความสวยงามเงี้ยเราก็สามารถที่จะตอบโจทย์เขาได้รองรับเขาได้ครับ
ครับ ใครฟังมาถึงตรงนี้นะครับถ้าอยู่ในวงการธุรกิจขายรถยนต์นะฮะ ก็ดูเป็นไอเดีย
ครับ
นะแล้วแต่ด้วยว่าแต่บริษัทแม่แต่ละแบรนด์เขาจะเข้มงวดมากน้อยแค่ไหนอะไรยังไงคือมันก็ต้องยืดหยุ่นตาม
ครับ
สภาวะเศรษฐกิจอะไรของเราด้วยเนาะ
ใช่ ผมมองว่าอย่าง Great Wall Motor ตอนนี้ณปัจจุบันเนี้ยตั้งแต่เมื่อปีต้นปีเลยนะครับเรามีการประชุมกันก็ค่อนข้างเพิ่งผ่าน Partner Meeting ไปเนาะ
ครับ
เราดูวิสัยทัศน์เขาเราดูนโยบายเขาเนี่ยหลักวันนี้เขาต้องการให้ partner อยู่ได้ partner ต้องอยู่รอด อันนี้คือ key ที่เราจับ message นี้มาปั๊บเรารู้สึกว่า อันนี้แหละมันจะทำให้เราไปได้จริงๆ
โอ้โหวันนี้คุยกับพี่โมด้วยความรู้เยอะมากๆนะเมื่อกี้แอบอมยิ้มด้วยพอพูดจบปุ๊บรถ
คุยเยอะ
ORA Good Cat ขับผ่านเลย
ครับผ่านครับผ่าน
นะฮะ ซื้อกับเราหรือไม่ซื้อกับเราไม่รู้แต่
ครับผ่าน
location เราก็ค่อนข้างดีมาใช้บริการเรื่อง
ดี ได้ครับมา
after sale service อะไรได้อยู่แล้วนะครับซื้อรถ คุณจะซื้อที่ไหนก็แล้วแต่ตามความสะดวกแล้วแต่จังหวะคุณแต่
ใช่ครับ
เข้าศูนย์ใกล้บ้านได้หมด
ได้หมดเลยครับ
นะครับเหมือนแบรนด์อื่นเลยนะบางคนแบบไปจำเรื่องออกรถที่ไหนกับ
ใช่ครับ
partner ไหนอะไรไม่เกี่ยวเลยนะครับ
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว สามารถเข้าได้ทุก partner เลยครับเวลาเข้า service แล้วก็อย่างตอนนี้ ผมตอบอีกการหนึ่งก็ได้ก่อนหน้านี้มันเหมือนเป็น pain point เรื่องการรออะไหล่
ครับ
ว่าอะไหล่รอนานเรื่องของงานเคลมประกันคุณภาพอะไรเงี้ยฮะจากที่ณปัจจุบันเนี่ยฮะลูกค้าที่เข้าเรามาเนี่ย
อืม
แทบจะ มีการรออะไหล่ที่เกินระยะเวลาแบบ1อาทิตย์น้อยมากนะ
อืม
ถือว่าน้อยมากๆแทบไม่มีเลยอะไหล่สามารถส่งได้ภายในวันด้วยซ้ำไปรอบในการส่งอะไหล่ณปัจจุบันนะฮะสั่งเช้าบ่ายมาส่งมันได้ภายในวันละ
เนี่ยข้อดีของ ค่ายใหญ่มีการลงทุนแล้วก็มีรายประกอบในประเทศนะฮะเขาก็
ใช่ ใช่
พอเขาสร้างฐานลูกค้าได้แล้วเขาก็จะดึง Part supplier ของเขาที่เป็นจีนด้วยกันมาจากต่างประเทศมาลงทุนได้มันก็
อ่า ครับ
มันอาจจะมีช่วงใช่ไหมฮะแล้วก็มีช่วงที่แบบว่ามีข่าวสารอะไรต่างๆแต่วันนี้
อ่า
พี่โมสามารถพูดได้ว่า Great Wall Motor นี่เรื่องของ การรออะไหล่เป็นไง
ผมว่าเรื่องการ supply อะไหล่ตอนนี้กับลูกค้าที่ต้องรออะไหล่เนี่ยแทบไม่มีละ แทบไม่มีละ อย่างในตัว part stock ของผมเนี่ยในการเก็บอะไหล่หรือแม้กระทั่งของตัวแผนกอะไหล่ของเราเนี่ยเราเก็บอะไหล่ที่ค่อนข้างจำเป็นนะฮะอะไหล่ที่จำเป็นไว้สต็อกไว้ค่อนข้างพร้อม
ครับ
ในส่วนของอะไหล่บางตัวที่มันจะต้องอาจจะมีการติด back order เนี่ยมันก็มีการสั่งสามารถที่จะมาส่งได้ในระยะเวลาที่สั้นมากแล้วตอนนี้ไม่นานเลยฮะ
คุณเคยใช้ค่ายญี่ปุ่นยังไงที่อะไหล่เขาเร็วมันก็แล้วแต่นะช่วง chip shortage อ่ะก็มีเหมือนกัน
ฮะ ฮะฮะ
ตอนหลังโควิดอะไรมาแต่แค่ว่า ค่ายญี่ปุ่นที่เราคุ้นเคยเนี่ย เขาขายมา 40-50 ปีลงทุนมา 40-50 ปีวันนี้อย่าง Great Wall Motor เนี่ย ก็เป็นหนึ่งทศวรรษแรกของเขา
ครับ
อนาคตมันก็จะ
มันก็จะ
เหมือนกันนั่นแหละ
เหมือนกันใช่ผมว่าอันนั้นมันก็เราค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆครับตอนนี้ ทุกอย่างความคล่องตัวมันก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆฮะ
สุดท้ายนี้ให้พี่โม บอกอะไรไปถึงลูกค้า Great Wall Motor ทั้งประเทศเลยครับแล้วก็ผู้ใช้รถด้วยนะฮะเรื่องในฐานะเป็นคนขายคนใกล้ชิดกับ ลูกค้าแล้วก็ได้ผ่านการ meeting ประชุมกับบริษัทนโยบายต่างๆมา เรื่องความมั่นใจของ GWM ในเมืองไทยเป็นอย่างไรครับ
ก็จริงๆแล้วอยากฝากลูกค้าทุกท่านนะครับว่า GWM เนี่ย มีแผนที่ชัดเจนใน การทำงานผมในส่วนของ partner ของ GWM เนี่ยเราก็ค่อนข้างมั่นใจครับ Product อะไรหลายๆอย่างที่จะเข้ามาการ support ของ After Sale Service ที่ดี Product เนี่ยที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยผมบอกได้เลยว่าว้าวแน่ๆเพราะว่า เราใส่เทคโนโลยีอะไรเข้าไปค่อนข้างเยอะมากๆแล้วกันนะฮะแล้ววันนี้นโยบายอันหนึ่งที่สำคัญมากๆคือว่าราคาจะต้องจับต้องได้ เพราะฉะนั้นมันจะไปตอบโจทย์กับลูกค้าที่สามารถที่จะมี budget ในความคุ้มค่าของรถนะฮะเพราะผมเชื่อว่าณปัจจุบันเนี่ยมีเทรนด์ของการเขาเรียก low buy ซื้ออะไรที่จำเป็นจริงๆซื้ออะไรที่มันมี option ที่จำเป็นจริงๆและคุ้มกับสิ่งที่เขาต้องลงทุนไป ผมว่าอันเนี้ยรถของ GWM เนี่ยมันจะมาตอบโจทย์อันเนี้ย ในโมเดลต่อๆไป เพราะฉะนั้นอยากให้ลูกค้าทุกคนมั่นใจครับว่าแบรนด์ GWM เนี่ยแข็งแรงแล้วก็มั่นคงมากๆกับตลาดที่เมืองไทยฮะครับ
โอ้โห สนุกมากๆนะฮะรอติดตามเลยเพราะว่าผมเพิ่งไปขับรถใหม่เขามาก็ยังว้าวเลยนะคือเฮ้ยเซ็ตช่วงล่างกันได้แบบนี้แล้วแล้วก็พอไปเปลี่ยนพวกฟีเจอร์ฟังก์ชันหน้าจอชิปต่างๆเฮ้ยมัน
ฮะ ครับ UI ใหม่ ชิปต่างๆฮาร์ดแวร์ใหม่
UX UI ใหม่คือเจ๋งเนาะ ใช่ครับก็ เหนือสิ่งอื่นใดต้องมาลองขับเนาะ
ใช่ครับยังไงก็อยากให้มาทดลองขับได้ครับ
เพราะถ้าดูแต่โซเชียลอย่างเดียวบางที จอเหมือนกันคุณอย่าไปวัดสิว่าอันนี้ 12.5 อันนี้เขา15 นิ้ว
ครับใช่
แต่ความคมชัดหรือความลื่นเนี่ยมันก็คนละแบบนะไม่ใช่ว่าคุณจะทำจอเท่าไหร่
ใช่ ใช่ใช่
หรือจะหมุนอะไรเงี้ยมัน
ใช่ใช่
ได้หมด เหนือสิ่งใดต้องมาลองจับลองขับลองเล่นเนาะ
ใช่ครับผมยังไงก็อยากให้มาลองขับดูครับรถจริงได้
นะ
test จริงได้ feeling จริงๆแล้วจะตอบโจทย์ได้ว่ามันเหมาะสมกับการใช้งานของลูกค้าไหมอันนี้
ครับลูกค้า
สำคัญ
GWM ลาดกระบังก็รอฟังกิจกรรม CRM ของทางพี่โม่เขาด้วยนะฮะมีแผนอะไรอีกมากมายเลยโอ้วันนี้
ครับ ครับ ได้เลยครับขอบคุณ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 ครับ
ขอบพระคุณมากๆได้ความรู้มากๆเลยครับนะวันหลัง จะมาเยี่ยมมาเยียนนะครับใคร
ได้ครับยินดีครับ
อยู่โซนนี้
ใครผ่านมาแถวนี้
นะฮะแวะมาดูรถมา
ใช่
กินกาแฟกินไอติม
ครับ
ที่โชว์รูมของพี่โม่ได้นะครับสำหรับลูกค้าโซนลาดกระบังครับผม
ครับ